เราดื่มน้ำที่พระสัตยาทำอะไรที่ไม่ค่อยถูกไม่ต้องไม่สบายใจทำผิดพลาดโอเคอันนี้มันแต่เรื่องคิดทำชั่วไม่เคย
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงตั้งซื่อตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ข้ามประชันเราร้ายเรือประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคง
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะใจนะครับสัปดาห์ที่แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่สามารถมาทำหน้าที่พิธีกรได้นะครับเนื่องจากติดภารกิจ สัปดาห์ที่แล้วเรานำเสนอเรื่องราวของพลตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยานะครับหรือจ่าเพียรนะครับ ผมมั่นใจครับว่าท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงคิดเหมือนกับเราทั้งสองคนว่าชีวิตของจ่าเพียรเนี่ยเป็นที่น่ายกย่องทั้งในแง่ของอุดมการณ์และในการใช้ชีวิตของท่านนะครับสัปดาห์ที่แล้วครับพี่ดูหลายคนบอกผมว่าดูแล้วเนี่ยอดร้องไห้ไม่ได้จริงๆ
ก็หลายคนเป็นเช่นนั้นนะครับและสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของจ่าเพียรอยู่เป็นภาคต่อนะครับแล้วก็เนื้อหาในวันนี้นั้นจะทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งของชีวิตว่า
ครับ
ต่อให้ใครก็ตามเป็นตำรวจที่ดีเป็นตำรวจที่กินอุดมการณ์ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ก็หนีไม่พ้นที่จะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากหลายครั้งในชีวิตทีเดียวครับ
ครับจ่าเพียรเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับทีมงานของเจาะใจไว้นะครับก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับเสียดายที่ท่านเสียชีวิตในขณะที่เราเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้นำท่านมาออกรายการนะครับแต่ว่าที่ท่านพูดเอาไว้เนี่ยเรื่องความลำบากในการใช้ชีวิตการทำงานเนี่ยก่อนที่ท่านจะมาร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีเชื่อไหมครับว่าเราฟังเรื่องจ่าเพียรขอย้ายจากพื้นที่อันตรายเนี่ยมาในพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยเป็นข่าว
นั่นคือล่าสุด
นะครับล่าสุด
สุดท้าย ครับ
จริงๆแล้วในชีวิตการทำงานของท่านเนี่ยท่านขอย้ายจากพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่อันตรายเพื่อขอทำงานถึงสองครั้งด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ในการทำงานของท่านในการปราบโจรในพื้นที่อันตรายเนี่ยท่านถูกเด้งเพราะเจอตอเนี่ยถึงสองครั้ง
ครับ วันนี้เราจะฟังเรื่องราวผ่านปากคำของจ่าเพียรที่เราบันทึกไว้เช่นเดิมแล้วก็มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยด้วยนะครับสองท่านอยู่ในรายการแล้วเป็นภรรยาและบุตรชายครับคุณพิมชนาและสิบตำรวจโทโรจนินภูวพงศ์พิทักษ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นอกจากนี้นะครับในวันนี้เรายังมีแขกรับเชิญพิเศษท่านอดีตอธิบดีกรมตำรวจท่านพลตำรวจเอกสวัสดิ์อมรวิวัฒน์และคุณหญิงคัทริยาอมรวิวัฒน์ภรรยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะ
คุณพ่อคุณแม่ผมเองครับ
วันนี้ท่านไม่ได้มาในฐานะพ่อแม่พิธีกรแต่ว่ามาในฐานะว่าจ่าเพียรได้เคยพูดถึงว่าในส่วนหนึ่งของชีวิตการทำงานเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับท่านอดีตอธิบดีกรมตำรวจ
ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากให้เป็นประโยชน์ถ้าจะมีใครสักคนในประเทศไทยที่รู้เรื่องวงการตำรวจดีรู้ตื้นลึกหนาบางรู้ว่าจะแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นได้แน่นอนคุณพ่อของน้องนัทน่าจะเป็นคนหนึ่งที่น่าจะมาพูดเรื่องนี้ให้เราได้รับรู้ได้ได้เป็นความรู้ได้ ก็ย้ำอีกทีครับความตั้งใจของเจาะใจก็คือนำเรื่องราวของจ่าเพียรมานำเสนอให้ท่านเกิดแรงบันดาลใจไม่น่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรอยู่ถ้าท่านทำอย่างเต็มที่ทำอย่างรักชาติรักแผ่นดินเรื่องราวของจ่าเพียรก็จะเป็นกำลังใจให้กับท่านและอีกเรื่องก็คือ การตายของจ่าเพียรนั้นทำให้เราได้บทเรียนเราจะแก้ไขอะไรเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วตำรวจคนอื่นๆที่ยังทำงานอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามครับ
ปีสามเก้าก็โดนเรื่องอ่ะ
ค่ะ
มีคนตายเขตโคตาบารูคนตายโดนเดินกระบวนยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะนักการเมืองบอก
ยังไงนะคะ
ไล่
มีมีมีเรื่องยังไงนะคะ
<laughs> ผู้เดินกระบวน มีคนถูกฆ่าตายก็กล่าวหาว่าสารวัตรโคตาบารูกับพวกหกคน
ถูกลงถูกเดินขบวน
จับชาวบ้านไปยิงทิ้ง
เรารู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำงานทุ่มเทเพื่อเพื่อแผ่นดินนี้เท่าไหร่ เลือดทาแผ่นดินนี่พูดได้ว่าเป็นปี๊บแล้วค่ะ
จะสำรองราชการ
ค่ะ
ที่แรกออกแล้วที่แรกจะสำรอง
ค่ะ
บอกเลย นายอย่าบ้าจี้นะ จะสำรองยิงแน่เลย
เป็นประโยชน์และเป็นระบบเขาไม่ต้องมานั่งขอร้องขอชีวิตกันทีละคนอย่างนี้ครับ
ใช่ไหมฮะ
เราเตรียมตัวเป็นแม่ไม้ตลอดเราต้องเข้มแข็งเพื่อลูก
ผู้ชมครับในรายการเจาะใจคืนนี้เรายังคงพูดคุยเรื่องราวชีวิตของนักต่อสู้จ่าเพียรเอกสมญานะครับนักสู้แห่งเทือกเขาบูโดต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในช่วงนี้เราจะเริ่มคุยกับภรรยาของท่านกันก่อนเรียนถามคุณพิญชนาอย่างนี้ครับแต่งงานกันมากี่ปีแล้วครับผมรู้แค่ว่ามีบุตรชายหมดเลยสี่คน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่งมากี่ปีแล้วครับ
แต่งงานกันมาสามสิบเก้าปีค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นท่านอยู่ในยศอะไรฮะ
พลตำรวจค่ะ
คนคือชั้นผู้น้อยที่สุดของของตำแหน่งเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ฮะ
ประทับใจอะไรในตัวจ่าเพียรครับ
ตอนที่เขามาพูดคุยด้วยนะคะก็มองตาเขานะคะ
ครับ ครับ
มองตาเขา ที่ในตาเขาจะมีเป็นเฉกเฉกเหมือนตุ๊กตา
ครับ
ที่ที่ในตาของตุ๊กตาที่มันเป็นเฉกเฉกหมดในตาในตาอย่างนี้สู้คนสามารถปกป้องเราได้คุ้มครองเราได้เราก็เลยเลือกเขา
ครับครับ ฮะ ฮะผมดูในข่าวบอกว่าตอนที่คุณพิญชนาไปเก็บข้าวของของของผู้กำกับเพียรนะฮะ
จ้ะ
มีไม่กี่อย่างมีฟูกเล็กๆมีอะไร
ใช่เขาเขาจะบางครั้งเขาจะไม่ขึ้นไปนอนข้างบนด้วยซ้ำบางครั้งก็จะนอนที่แคร่ข้างล่างเขานอนง่ายๆกินง่ายๆค่ะ
ครับ ครับชีวิตความเป็นอยู่ของจ่าเพียรเนี่ยสมถะอย่างนี้ตลอดเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เขาจะอยู่ง่ายกินง่าย
เขาเคยเล่าไหมครับตอนที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเป็นหน่วยไปรบกับโจรอะไรอย่างเงี้ยอยู่ยังไงกินอะไรครับ
ครับ
ถ้าเขาจะเข้าป่าทำงานมีภารกิจนะคะเขาก็
ครับ
จะต้องสั่งให้ให้ทำเสบียง
ครับ
ครับ
วันนี้ภารกิจสามวันห้าวันหรือเจ็ดวันถ้าสามวันก็จะต้องหุงข้าวและที่อาหารหลักคือไข่ต้ม และปลาหลังเขียวปลาเค็มนะคะปลาเค็มทอดแล้วก็สมาสมาคือหมายความว่าพริกกับเกลือภาษาอิสลามทางใต้เขาเรียกสมาตำพริกกับเกลือก็ไปกินในป่าถ้าเข้าหลายวันภารกิจหลายวันก็ต้องมี
ครับ ครับ
มีข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวไปด้วย
ฮะ
ค่ะอย่างดีก็มีไก่ทอดไปด้วย
ครับ
ก็ต่างคนในชุดนั้นเมื่อก่อนเป็นชุดยุงทองสิบสองมีลูกน้องประมาณสิบกว่าคน
ครับ
ก็ก็ต้องออกกันเอง
คือทุกคนก็จะเอาข้าวเหนียวเอาปลาแห้งปลาย่างอะไรกันไป
เสบียง ทุกคน ใช่ใครมีอะไรปลากระป๋องกระป๋องนี่ไว้หลังสุดถ้าถ้าว่าเราปะทะก่อน
อ๋อ
เราทำงานได้ผลเราก็ออกก่อน
ครับ
อืมและการไปแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ไปสักกี่วันฮะ
ค่ะ ก็ไม่แน่ค่ะภารกิจถ้า สามวัน สองวันบางทีก็เจอโจรก่อนเมื่อก่อนเราต้องเข้าไปล่าเขาเข้าไปหาในป่า
คือเรารู้เรารู้เป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่เราจะมีสายมาบอกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไปดักซุ่มหรือลาดตระเวนอย่างนี้ไปเจอ
เวลาไปแต่ละครั้งนี่กังวลขนาดไหนฮะ
อ๋อก็กังวลก็ก็เตรียมตัวว่าเอ้ยเราเป็นแม่ตำรวจเป็นแม่ไม้ได้ตลอดเวลา ค่ะ
อ๋อฮะคิดงี้เลยฮะ
ค่ะคิดอย่างนี้
เพราะว่าผมกำลังสงสัยว่าคงมีคุณภรรยาอีกหลายท่านที่สามีต้องเข้าป่าไปล่าโจรแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าใครจะโชคดีกว่ากันนะฮะฝ่ายหนึ่งฝ่ายฝ่ายเขาก็มีอาวุธเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เคยเคยคุยกันหรือทำทำใจยังไงตกลงกันไว้อย่างไร
อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องนี้เพราะเราเลือกเขามาแนวนี้แล้วตำรวจมันต้องอาชีพอาชีพเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
งั้นงั้นคุณพิมพ์ชดาบอกตัวเองไงฮะฉันพร้อมเป็นแม่ม่ายอย่างนี้เหรอ
ต้องเสี่ยงตลอด ใช่เราเตรียมตัวเป็นแม่ไม้ตลอดเราต้องเข้มแข็งเพื่อลูก
คุณพิมพนาเคยขอไหมเคยขอจ่าเพียรไหมครับอันนี้คือช่วงหนุ่มๆก็ได้เนี่ยนะฮะเคยขอไหมว่า
ค่ะ ค่ะ
ขอให้หยุดทำงานแบบถึงลูกถึงคนแบบเนี้ย
อ๋อ ไม่ไม่เคยขอ เพราะเป็นลูกตำรวจ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเข้าใจในการทำงานแบบ
เข้าใจเข้าใจ
ลุยแหลก
ค่ะ เข้าใจเขา
แล้วอย่างบางครั้งมีการย้ายไปอยู่ในงานที่ไม่ไม่เสี่ยงภัยแล้ว
ฮะ
อ่าค่ะ
แล้วก็ยังขอย้ายกลับเข้าไปทำงานเสี่ยงภัยอีก
พอเราอยู่ที่ลำบากแล้วเราไปอยู่ที่สบายแล้วก็ความรู้สึกนั้นก็เคยขอเขาบอกว่าพ่อลูกยังไม่ถึงหลิ่งถึงตลิ่งถึงฝั่งลูกยังเรียนไม่จบนะ
อ่าลูกยังเล็กสมมติฮะ
อ่ายังเล็กอยู่เขาบอกเขาโอ้อยู่ไม่ได้แล้วนายขอผู้ว่ายะลาไปเจอเขาที่สนามบินเขาเป็นตำรวจตมจบหนังสือนะคะ
ครับ
ครับ
ก็บอกว่าเพียรไปช่วยงานเราหน่อยไม่มีใครทำงานเลยไม่มีผลงานออกเลยไม่ไม่ปะทะเลยค่ะ
อืม
ในในในช่วงนั้นเนี่ย
ช่วงนั้นในปีนั้นค่ะ
จ่าเพียรได้เคยเล่าให้ทีมงานเราฟังในเทปเรามีเทปเสียงช่วงนั้นด้วยนะครับที่จ่าเพียรเล่าให้ฟังก็คือว่า
ค่ะ
ท่านเอ่ออยู่ในที่ตอนนั้นท่านอยู่ปลอดภัยอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วล่ะ
ใช่ ความรู้สึกครอบครัวอบอุ่นเราสบายแล้วล่ะตอนนั้นน่ะ
ฮะ แล้วขอย้ายกลับเข้าไปทำงาน
ค่ะ
จ่าเพียรจะเล่าว่ายังไงเนี่ยเราไปฟังเทปเสียงกันเลยครับ